ฟุ้ง คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่อำเภอฟากท่าในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนเพิ่งเข้าหน้าฝนได้ประมาณสักอาทิตย์นิดๆช่วงนี้แมงมันกำลังออกครับแล้ววันนี้นะครับพี่ฟุ้งชาวบ้าน ในอำเภอฟากท่าเขากำลังจะพาผมไปก่อนอื่นเราจะต้องไปวางไฟก่อนติดไฟแล้วก็ค่อย เอากระป๋องน้ำไปใส่เดี๋ยวมันมีวิธีครับเดี๋ยวต้องดูแล้วมีรวมถึงไฟแบ็คไลท์ด้วยเดี๋ยวต้องดูครับผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเขาหาด้วยวิธีแบบนี้ยังไงคล้ายๆกับวิธีการหาแมงดาตามผมดูครับ วันนี้ในช่วงหัวค่ำผมจะตามพี่ฟุ้งชาวบ้านนาช้างโทนในอำเภอฟากท่าไปหาเก็บแมงมันที่เพิ่งออกมาให้เห็นตัวในช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ครับ ก่อนจะมืดพี่ฟุ้งกับพี่ผู้ใหญ่โกงได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ทั้งหลอดนีออนหลอดแบล็คไลท์ ก่อนจะพาผมไปติดตั้งไว้กลางนาข้าวในละแวกใกล้ๆกับหมู่บ้านนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการดักจับแมงมันแบบนี้จะคล้ายกับการดักจับแมงดานานั่นเองครับคือติดตั้งหลอดแบล็คไลท์ให้อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 5-6 เมตรก่อนจะมัดหลอดนีออนติดไว้ด้านล่างเกือบจะถึงพื้นดินจากนั้นให้วางกระมังใส่น้ำไว้แบบนี้ครับ
ก็ช่วงเย็นๆก่อนค่ำนะฮะต้องมาดูพื้นที่
ครับ
ว่าเราจะ เอาไฟแบ็คไลท์จะมาติดตรงไหนตั้งตรงไหน
ครับ
ตอนเย็นก่อนค่ำเราต้องมาดูพื้นที่
แล้วมันควรจะเป็นพื้นที่ยังไงพี่
ก็
โล่ง
ติดทุ่งนาโล่ง
ทึบหรือว่าอะไรยังไง
โล่งครับไม่มีไกลต้นไม้บัง
ไม่มีไม้บังเลยอ๋อ
เพราะว่าแมงมันจะสะดวก วิ่งเข้ามาหาไฟ
หมายถึงว่ามันก็จะอยู่ตามชายป่าข้างนอก
ครับใช่
แล้วพอเราอ๋อมาเข้ามาอ๋อ
ครับ
พอเราได้จุดแล้วแล้วไงต่อลูกพี่
ได้จุดแล้วปุ๊บ ทีนี้เราก็ต้องมา ต่อสายไฟเดินสายไฟ
อ๋อเตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์ครับ
เนี่ย ผมไม่เข้าใจเนี่ยพี่ผมเห็นไอ้ black light สีม่วงอยู่ข้างบนไอ้ตัวสีขาวทำไมอยู่ข้างล่างอะไรยังไงผมไม่เข้าใจมันยังไงพี่
เพราะว่า ตัวแบ็คไลท์ข้างบน มันจะสว่างไกล
อืม
มันจะสว่างไปไกล
อืม
แมงอยู่ไกลมันจะเห็น
คือพูดง่ายว่าแมงจะเห็น black light ไกลๆ
ครับ จะเห็นแบ็คไลท์ก่อน
แล้วมันก็จะ
มาเห็นปุ๊บมาใกล้
บินเข้ามา
บินเข้ามาใกล้แล้วทีนี้มันเห็นหลอดข้างล่างไฟขาว
ไฟขาวอยู่ข้างล่าง อ๋อ
มันจะสว่างกว่า
อ่า
แล้วทีนี้มันสว่างกว่ามันก็ลง
มันก็จะลงไป ตอม
ครับลงตอม
อ๋อ ลงไปตอมเสร็จแล้วกำลังใส่น้ำนั่นก็คือตัวรองรับเขาอย่างนี้
ตัวรองรับไม่ให้บินออก
ช่วงเวลาช่วงนี้ช่วงหน้าฝนที่แมงมันเริ่มออกเนี่ยช่วงนี้ชาวบ้านเรามันจะได้ช่วงไหนอะไรไงผมเห็นมีช่วงเช้าได้ด้วยเหรอหรือยังไงพี่
ก็ช่วงเย็นๆนะครับประมาณทุ่มสองทุ่ม
ถ้าสักกี่โมงแล้วไม่มีละถ้า
ถ้าก็ประมาณ
3 ทุ่ม ถือว่าดึกไปนี่ก็ไม่น่ามีแล้วใช่ไหม
มีห่างครับ
อ๋อมีน้อย
มีก็มีน้อย
แสดงแมงพวกนี้มันจะเข้าตอนช่วงหัวค่ำ
ลงน้อย ครับ
ใช่ไหมลูกพี่ จะเข้าหัวค่ำ
เข้าตรงตอนหัวค่ำ
เห็นบอกว่าเมื่อกี้ที่เราเลือกแมงมันเนี่ยมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย เราจะดูจากขนาด
คือ ดูจากขนาดครับเพราะตัวเมียมันจะตัวใหญ่กว่า ตัวผู้มันตัวเล็ก
แล้วไอ้ตัวที่เราจะกินคือตัว
ตัวเมียครับตัวเมีย
ใหญ่เหรอพี่
ครับตัวใหญ่
แล้วตัวผู้กินไม่ได้เหรอก็กินได้
ตัวผู้มันจะออกเหม็นๆหน่อยครับ
อ๋อมันจะไม่อร่อยมันจะฉุนอ๋อแต่ตัวเมียนี่
กลิ่นมันจะฉุนไม่อร่อย
มันอร่อยอย่างนี้กว่าอ๋อเขากินเรากินกันแต่ตัวเมีย
ครับมัน ครับกลิ่นมันจะหอม ตัวเมีย
ถึงแม้คืนที่ผ่านมาฝนจะตกลงมาพอสมควรชาวบ้านส่วนใหญ่ออกไปหาเก็บแมงมันได้เป็นจำนวนมากก็ตามครับ แต่เมื่อคืนที่ทีมงานถ่ายทำเราเก็บแมงมันตัวเมียได้ไม่มากนักส่วนใหญ่จะมีแต่แมงมันตัวผู้ชาวบ้านเขาไม่กินกันครับ ส่วนอาหารพื้นบ้านจากแมงมันพี่ฟุ้งจะตำน้ำพริกกับคั่วให้ผมได้ลองชิมครับขั้นตอนแรกเราต้องเอาปีกแมงมันออกโดยเอาลงไปคั่วแบบนี้ครับ จากนั้นให้ตำพริกแห้งกระเทียมหอมแดงเผาใส่เกลือลงไปเล็กน้อยใส่แมงมันลงไปตำแค่พอแตกๆพอครับก่อนจะซอยผักชีฝรั่งและใบมะกรูดใส่ลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ
ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เอามา เลือกคัดเอาแต่แมงมันออก
คัด
เอาแต่แมงมัน ก็ใส่กระทะคว้า ไม่ต้องใส่น้ำ
ใส่กระทะนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เลยใช่ไหมลูกพี่
ใส่ก็ใส่แค่นิดหน่อยให้เลี้ยงหน่อย
นิดหน่อยให้มันอ๋อแล้วก็คั่ว
นิดหน่อย แล้วก็คว้า
เพื่ออะไรพี่
เพราะว่า ถ้าไม่ใส่น้ำมันมันก็ กลิ่นมันก็จะไม่ออก
อืม
ออกน้อย
อืม
ก็เลยใส่เหยาะแค่นิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้วก็คว้าจนกว่า ตูดของแมงมันนะครับมันจะยืดออก
มันจะยืดนั่นคือสุกแล้ว
ครับนี่คือสุกแล้ว
พอได้อย่างนั้นเสร็จแล้วทำไงต่อพี่
ได้เสร็จปุ๊บ ยืดเสร็จสุกแล้วก็เอามา
มาเด็ด
ใส่จานก่อนแล้วก็ เด็ดปีก
เด็ดปีก
มันออก
ทิ้งไป หลังจากนั้น
แล้วก็ เด็ดปีกเสร็จ นี่ก็เตรียม
นี่เราจะตำน้ำพริก
เราจะตำน้ำพริก
เตรียมเรามี
คือตำน้ำพริก
อะไรบ้างนะพี่
คือแรกก็ เอาพริก
พริกแห้ง
พริกแห้งกระเทียม
กระเทียม
หอมแดง
หอมแดง
ลงคว้าใส่กระทะพอ คว้าใส่กันเลยครับ พอคว้าสุกได้ที่ แล้ว ก็ เอาพริกหอมกระเทียมใส่ครกตำให้ละเอียด
ตำ
ตำให้ละเอียดครับ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยให้มัน
มีรสชาติ
ละเอียดมีรสชาติหน่อย พอพริกละเอียด นี่ก็เอา นำแมงมันใส่เลย
ใส่ไปเลย
ครับ
แล้วก็ตำเลยเหรอ
ตำให้ละเอียด
ละเอียดเลยเหรอพี่เหรอ
ละเอียดให้เข้ากับพริกกับหอมกระเทียมครับ เสร็จแล้วก็ พอตำเสร็จได้ที่แล้ว ก็ตัก
ตักออกมาเลย
ตักใส่จานเลย
คือคั่วสุกคั่วนั่นก็คือเราคั่วเสร็จแล้วก็คือแค่ตูดมันยืดนั่นก็คือสุกแล้วถูกไหม
นั่นคือสุกแล้วครับ
ถ้ามากไปกว่านั้นมันจะแตก
มันจะแตกมันจะไหม้ไป ไม่เกินมันจะขม
ตำง่ายๆกินกับผัก
ครับ กินกับผักทั่วไปครับ
พี่ฟุ้งเล่าว่าในห้วงปีหนึ่งชาวบ้านจะหาเก็บแมงมันได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมหรือเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนครับ และแมงชนิดนี้จะออกมาให้เห็นตัวไม่เกิน2 อาทิตย์ครับซึ่งคนในละแวกนี้ไม่ค่อยจะนิยมกินกันสักเท่าไหร่แตกต่างจากหลายจังหวัดทางภาคเหนือทั้งเชียงใหม่ลำปางลำพูนที่เขาหาซื้อกันราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 2,000 บาทเลยทีเดียวครับ
ก็คือตัวมันของตัวแมงมัน
ข้าว
ปิดมา
มาเข้ากล้องนำกัน
ไหนลองไข่
นั่งอยู่กับขั้ว
นี่ว่าไอ้พี่ผู้ใหญ่ จะใส่รสดีน้ำปลานิดนึงนะให้มัน
มันตรงนั้นมันจะ
ครับ
ออกมา
กินเลยพี่อีกนิดนึงกินอีกนะ กินไปเรื่อยๆจะคุยนินทาผัวเมียอะไรใครอะไรก็ได้หมดพี่ นั่งนิ่งๆคุณผู้ชมครับวันนี้
มีไอ
อาหารพื้นบ้านของผมค่อนข้างจะผิดความคาดหมายไปนิดหนึ่งก็คือว่า
้ เงินของ มันไล่ เด้
หลังจากเมื่อคืนเราไปตั้งไฟแบ็คไลท์เพื่อจะเอาแมงมันกันแล้วนะ ปรากฏว่าเมื่อคืนแมงมันไม่ค่อยออก
ได้ตลอดเดี๋ยวนี้
ออกเยอะแต่ออกแต่ตัวผู้
เออเนี่ย
ตัวผู้คือตัวเล็ก ไอตัวเมียตัวใหญ่ที่เราจะเอามากินกันเนี่ยออกน้อย
กิน ห้อมมันดีกว่า
ก็เลยมาประยุกต์กันจะทำแค่2อย่างก็คือเราจะมาคั่ว
เยอะหรือ มันของนี้
แล้วก็เอามาตำกับน้ำพริก ตัวคั่วก็
ใครมัน
ง่ายๆครับ
ห้อมกว่า
แค่เอาลงกระทะคั่วไม่มีอะไรเลยแล้วก็รอให้ดูตูดมันยืด นั่นคือสุกแล้วถ้ามากไปกว่านั้นมันจะแตกและไม่อร่อย
บ่ได้
แต่ที่ถูกใจผมมากเป็นพิเศษคือนี่ครับคุณผู้ชมครับดูหน้าตานี่คือน้ำพริกแมงมัน ทำก็ไม่ยากแค่เอาพริกกระเทียมหอมแดงเนี่ย ไปคั่ว ไฟให้มันไหม้นิดหนึ่งแล้วก็มาตำใส่เกลือไป เอาแมงมันใส่ลงไปตำ ฉะนั้นตัวน้ำพริกแมงมันเนี่ยรสชาติจะมีแค่เค็มเผ็ดแล้วก็มัน เพิ่งพอผมลองชิมดูนะฮะ มันก็ ค่อนข้างจะถูกใจนะมันจะมันนวลลิ้นนะบอกไม่ถูกมันไม่เผ็ดกระด้าง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าฝนและไอ้แมงมันนี่กำลังออกคุณผู้ชมอยากจะลองชิม รสชาติน้ำพริกแมงมันแบบนี้ผ่านๆมาแถวนี้ครับบ้านนาช้างโทนในตำบลฟากท่าอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ